เข้าไปได้อยู่อ่ะ
ไหนวะ
ท้ายขึ้นทั้งเทิง
เออนี่ไงน้ำกินเอลีนเวลาลงรถเอาผมด้วยแล้ว ไม่เอา เดี๋ยว ทำมัน
ได้เมื่อวานพอดีอยู่บ่
เออ
แจ้งนะไป
ไม่ขอสื่อเครื่องไม่ เอ
หันแจ้งนะบ่บัดนี้
อสิแหละอืม
เอาหันมา
เอาอ่าไอรีน
อันนี้มาทางนี้ทางนี้
อืม
ข้างหลังเออ
ปิดหน้าก่อน
เออ
<laughs> แปรงบริทาลิปสติกบริทา
ของหนู เจ๊น้อยเราขอเบอร์โทรศัพท์เจ๊น้อยหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวภูพร้าวกันนะคะ
เออ
ต่อเขตต่อเขตช่องเมกอุบลค่ะ
นี่ปีเป็นแม่โป
<laughs>
เออ
อันนี้ อันนี้
ใหญ่
มิสมิสแกรนด์อุบล
<laughs> yes
ผ่านแน่นอนสัมภาษณ์นี่
<laughs> มองลงมองลง <laughs> มาเที่ยวภูพร้าวครับ สุดเขต สุดเขตประเทศลาว
อ่า
อันนี้มิสแกรนแกรนมาม่า
มิสแกนไทเวอร์เอาไปสักหน่อยนะคะ
โอ้ คู่คู่กับน้องอิงฟ้านะอันนี้นะ อันนี้อิงเสาอันนี้น้องอิงเสา
อันนี้มันอิงสายนะคะ
น้องอิงเสาค่ะ อันนี้น้องอิงเสา เดดเปี้ยงเปี้ยง มานี่ก่อนมานี่ก่อน ต้องมาคารวะก่อน มาตอนเย็นสามบ่ายสามมัน ก็เลย ไม่ค่อยมีคนครับ อุ้ย ประติมากรรมล้ำค่า สวยสวยไปไปเดินเข้าไป ประกาศสักการะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาสู่ข้างบนแล้วนะคะ
เอออ่ะพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ แล้วก็
ทำตามนะคะ
ทำตาม เข้าไปใกล้อีกนิดก็ได้นะ อือหือมาตอนเย็นประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ก็เลย วิวก็จะได้ของเราล้วนๆ เพราะว่า มาสักการะนะครับ
หนึ่งสองสาม
เปิดเปิดตัวไหนอันดินเดี๋ยว
นี่นอเขตนะคะ
ปิดปิดกล้องก่อน ออกเลยใช่ไหมเออออกก่อนอ่ะเปิดตรงไหนก่อน
ปูนเสียหน้ากง
ใส่ใส่หมวกก่อน หาเลย
เออ
ใส่หมวกกันได้
เอ็ดเบิ้งอยู่
ไม่ใช่มิดแกนไปให้มิดแกนไปฟ้อนแป้งหน้ากล่อง
แกงมาม่าวะ
แกนข้าวโพด อุ้ยอยู่บ่ลูก
เขาเฮ็ดในไหนมาขาเขาจะเลี้ยว เออ สวยนะ
มีดมาละปากกามาละ
วิว เออ สวย ไก่ไก่เอลีนสูงก็ไม่น้อย โอ้สวยสวย มาไกลกันแล้วสูงก็หาไม่ไหว นี่ <laughs> ภูพร้าวครับภูพร้าว ภูพร้าวภูพร้าว พระตำหนัก กับมานั่งนี่นะ คืออยู่คล้ายๆโกะสมุย ตรงนั้นก็ช่องเม็กครับตรงนั้น ขอบพระคุณผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ